เวอร์แพนแลนสไลด์ซับล่าสุดใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยครับเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินครับตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่ที่หมู่สองครับตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่นี่ครับเจ้าของเขาเป็นคุณครูครับแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่เขาได้รับนั้นก็คือว่าคนที่ดูแลสวนบอกให้เธอใช้สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่เธอก็ใช้มาโดยตลอดเธอมีทุเรียนหมอนทองครับอยู่สองร้อยสี่สิบต้นอายุหกปีหกเดือนเธอบอกว่าใช้ครั้งแรกก็ติดใจเพราะว่าช่วงทำใบใบก็งามเหลือเกินช่วงทำดอกดอกก็ดีมากช่วงทำผลผลก็มาเต็มตอนสองปีที่แล้วเธอบอกว่าได้มาถึงสิบห้าตันปีนี้ครับเธอเริ่มต้นใช้สูตรใหม่นวัตกรรมใหม่นะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช้มาถึงขนาดนี้มีนาคมนี้ก็เกือบห้าเดือนเธอบอกว่าทำใบเหมือนเดิมแต่ใบกลับไม่เหมือนเดิมใบหนาใบมันสะสมอาหารได้ดีและเธอยังบอกอีกครับว่าขนาดเนี้ยเป็นดอกแล้วสองร้อยสี่สิบต้นเต็มทุกต้นเธอบอกว่าจะไว้แต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ยนะครับถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ลูกต่อต้นทีเดียวเธอบอกว่าสองร้อยสี่สิบต้นเนี่ยเธอบอกน้อยๆก็สามสิบตันละค่ะเป็นอย่างไรมาพบกับคุณครูท่านนี้ครับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอ้โห คุณครูครับช่วยแนะนำพี่น้องเกษตรกรด้วยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อครูอาภรณ์ใส่เกลือหรืออ่าที่เขาเรียกกันว่าครูแอ๋วนะคะ
ครับครูแอลนะผมขออนุญาตเรียกด้วยนะครับครูแอลครับและอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ค่ะ
ค่ะพันธิตามากแก้วนะคะ นัดค่ะ
ครับผมที่ปรึกษาครับในฐานะที่พาผมมายังสวนครูแอลแห่งนี้
ค่ะ
เริ่มต้นด้วยเป็นอย่างไรครับถึงพามาอย่างที่นี่ครับ
ค่ะ ก็คือเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ ด้วยที่ว่าคนงานครูแอลนะคะ ก็ได้ติดตามเฟซลุงไก่นะคะ ว่าสนใจคู่หูมหัศจรรย์เราก็ลงพื้นที่มาเยี่ยมสวนนะคะ ซึ่งตอนนั้นปีแรกผลผลิตได้หลักแสน แล้วก็หลังจากใช้ก็อย่างที่ว่า สิบห้า ล้านต่อฤดูกาลค่ะ
สิบห้าตันไหมครับ
สิบห้า ตันค่ะ สิบห้า ตันนะคะ จะเพิ่มเพิ่มยอดให้ครูแอลแล้วนะคะ ปีนี้สงสัย สิบห้า ล้านแน่นอน
ครับผม
นะคะค่ะนะคะประมาณนี้ค่ะ
สิบห้าตัน ตอนที่เริ่มใช้ครั้งแรกก็ได้มาสิบห้าตันเลยนะครับ
เริ่มแรกใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เริ่มใช้สูตรนวัตกรรมใหม่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับผมถามที่ครูแอลครับครูแอลครับตอนที่เราเริ่มใช้ครั้งนั้นน่ะ ผมคงไม่พูดถึงแล้วเพราะได้ราคามาแล้วถูกไหมครับได้ทั้งเรื่องของน้ำหนักเรื่องอะไรมาดีดีมากเลยถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตอนนี้พอหลังจากเก็บผลผลิตไปสิบห้าตันครั้งนั้นอ่ะ คราวนี้เราเริ่มใช้สูตรใหม่ มาเมื่อตอนไหนครับครูแอลครับ
เดือนพฤศจิกาค่ะเดือนพฤศจิกาห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดนะครับ
ใช่ค่ะใช่
ตอนนั้นครูแอลอะครับได้เห็นผลยังไงของการใช้สูตรใหม่ครับ
อ่าใบจะเริ่มหนานะคะแล้วก็ใบจะเขียวเข้มนะคะแล้วก็ ใบก็จะสวยนะคะเป็นมันวาวเลยนะคะแล้วก็ปัญหาโรคพวกราพวกหนอนอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างจะรบกวนน้อยน้อยลงค่ะ
ก็หมายความว่าเรื่องโรคเน่าอะไรต่างๆตามต้นไม้ของเราที่เรียกกันว่าไฟท็อปถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
การเน่าก็ลดลงไปนะครับใบก็ใหญ่ขึ้นหนาขึ้นนะครับเป็นมันนะครับที่สำคัญแมลงรบกวนน้อยด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่
อันนี้เราเราใส่พวกสารอื่นที่เกี่ยวกับเรื่องการทำลายศัตรูพืชไปเพิ่มเติมไหมครับ
ใช้นะคะแต่ว่าค่อนข้างจะใช้น้อยมากอย่างเช่นแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้แค่ตัวเดียวแล้วก็เปอร์เซ็นต์การใช้ของยาเนี่ยน้อยน้อยมากอย่างเช่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเราใช้แค่บางทีร้อยถึงสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรเนี้ยค่ะ
อ๋อครับ
น้อยมากค่ะ
ครับ ดังนั้นก็หมายความว่าตัวสูตรใหม่เนี่ยช่วยเราไปเรียกว่าทุเลาเบาบางเรื่องของสารเคมีในการฆ่าแมลงลงไปด้วย
ใช่ค่ะใช่ใช่
ถูกไหมครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเห็นความต่างตรงที่ใบเนี่ยจากสูตรเดิมมาสูตรใหม่ปัจจุบันเนี่ยใบนี่บอกหนาขึ้นเลย
หนาขึ้นหนาขึ้นค่ะ
โอ้คำว่าหนาขึ้นเนี่ยหมายความว่าเราสังเกตจากอะไรครับคำว่าหนาขึ้นเนี่ยหรือมันขึ้นเนี่ยเราสังเกตจากอะไรเราดูด้วยตาหรือว่าเราเข้าไปดูใกล้ๆแล้ว
ดูดูดูใกล้ๆนะคะสังเกตดูแล้วก็จับเนี่ยใบก็จะแบบมันหนาขึ้นมันใหญ่ขึ้นเนี่ยนะคะประมาณนี้
การหยิบมันมีความบีบเบิบอะไร
ใช่ใช่พอบีบใบมันจะกรอบนะคะอ่า
อ๋อ มีมีน้ำหนักของใบด้วย
ใช่ใช่มันมีน้ำหนักของใบด้วย
อ๋ออันนี้ก็ถือเป็นความรู้สึกของเรา
ใช่
ซึ่งแตกต่างจากความรู้สึกทั่วไปที่เราเคยไปดูมาถูกไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เอาละครับถึงตรงนั้นวันที่เราเห็นขนาดนี้นะครับดูแลมาจนถึงตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเราก็เห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงอะไรครับ
ช่วงดอกค่ะช่วงดอกกำลังอยู่ในช่วงของมะเขือพวงใหญ่แล้วก็จะกำลังจะบานอยู่นะคะช่วงนี้ตอนเนี้ย
ครับพอเป็นมะเขือพวงใหญ่อย่างนี้ที่เราเห็นกันขนาดนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลักษณะอย่างนี้ต่างกับปีที่แล้วอย่างไรตอนที่ได้มาสิบห้าตัน
อ่าก้านมันจะใหญ่ยาวนะคะสมบูรณ์เปอร์เซ็นต์การติดนี่ค่อนข้างจะสูงเยอะพอดูจากก้านเนี่ยมันสมบูรณ์นะคะ
ถ้าลักษณะก้านแบบนี้ในฐานะชาวสวนที่เป็นครูด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะต้องเป็นนักการศึกษาด้วยการศึกษาทุกอย่างจะต้องมีหลักเหตุหลักผลเพื่อจะบอกผู้อื่นต่อไปถูกไหมครับแล้วครูแอลครับถ้ามันก้านอย่างเนี้ยแตกต่างกับก้านของปีที่แล้วอย่างไรอีก
มันยาวกว่านะคะมันยาวกว่าปีที่แล้วเพราะว่าเหมือนปีนี้เราใช้มาเต็มปีตลอดตั้งแต่เริ่มสะสมอาหารแล้วก็บำรุงบำรุงดินมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะมันช่วยช่วยให้พืชมันเกิดความแข็งแรงทนทานต่อสภาพดินฟ้าอากาศต่อโรคต่อแมลงอะไรพวกนี้ได้หมดเลยมันทำให้พืชมันสมบูรณ์เกิดความสมบูรณ์เท่าเท่าที่เท่าที่ดูอะ
ครับ
นะคะ
ก็สมบูรณ์มาก
ใช่ค่ะ
สมบูรณ์ที่เรียกว่าพร้อมสำหรับการรองรับการมีผลผลิตในวันข้างหน้า
ใช่แล้วก็เป็นการลด ต้นทุนพวกยาฆ่าแมลงนะคะพวกยาราอะไรพวกเนี้ยมันช่วยให้คนที่ทำอ่ะปลอดภัยกับการใช้ด้วยเพราะมันเป็นชีวภาพถูกต้องไหมคะอ่าอินทรีย์ด้วยอ่า
อินทรีย์ด้วยนะครับ ที่สำคัญครับครูแอ๋วครับผมอยากรู้ว่าเมื่อเราไว้ดอกขนาดนี้เห็นว่าติดทุกต้นไหมครับ
ทุกต้นเลยค่ะทุกต้น
นี่มีทั้งหมดสองร้อยสี่สิบต้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ติดทุกต้น
ใช่ค่ะ
คำว่าติดทุกต้นก็หมายความว่าทุกกิ่งทุกก้านเลยหรือไงครับ
ก็มันจะมีอยู่บางต้นมีเล็กน้อยนะคะไม่กี่ต้นที่มันมาไม่เต็มต้นแต่ถ้าถ้าเทียบมันก็คือเหมือนกับร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแต่บางต้นมันอาจจะมาไม่เต็มกิ่งเงี้ยนะคะ
อ๋อ
อ่า
ก็ถือว่าทุกต้น
น้อยน้อยถือว่าทุกต้นค่ะ
นะครับ แล้วแต่ละกิ่งก็ถือว่ามีพร้อมเลย
ใช่ค่ะ
เพื่อจะรองรับผลผลิตในวันข้างหน้า
ใช่ค่ะ
อย่างเนี้ยอย่างต้นเนี้ยนะฮะอายุหกปีหกเดือนเนี่ยครูแอ๋วจะไว้สักกี่ผลกี่ลูกกันครับเนี่ย
ก็ถ้าคิดว่านะความสมบูรณ์ของต้นกิ่งก็ใหญ่เจ็ดสิบแปดสิบนะคะเจ็ดสิบแปดสิบ
เจ็ดสิบแปดสิบ มั่นใจเพราะเราเห็นกิ่งใหญ่ด้วย
ใช่กิ่งใหญ่ด้วย
หมายว่ากิ่งเราก็สมบูรณ์สิครับ
ใช่ค่ะ
นี่ถือว่าสมบูรณ์สุดขีดไหมครับในลักษณะของหกปีหกเดือน
สมบูรณ์สุดขีดพูดง่ายๆใช่ใช่
สุดขีดเลยนะครับ ด้วยหัวใจของเรา ถ้าปีที่แล้วตอนที่เราใช้สูตรดั้งเดิม ผลของมันครับลักษณะผลมันมีน้ำหนักอย่างไรครับ
สามกิโลกว่า
ขึ้นไป
ขึ้นไปหมดเลยค่ะน้ำสวย
น้ำสวยนะครับ
อ่าเปลือกบาง
เปลือกบาง
รสชาติอร่อย อันนี้การันตีได้เลยว่ารสชาติอร่อยมากไปนี่
นะฮะ
ใช่ค่ะ
รสชาตินี่ถือว่ามาเป็นอันดับหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
ตามที่เราเนื่องจากเราเป็นครูแล้วก็คุ้นเคยกับสวนเกษตรมาตลอดเวลาถูกไหมครับถ้าเป็นอย่างนี้
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ
ปีนี้ของเราเนี่ยซึ่งมีสูตรใหม่เข้ามาเนี่ยคาดว่ารูปทรงผลที่ดูจากดอกแล้วเนี่ยการเป็นรูปทรงผลเนี่ยจะน้ำหนักขนาดไหนครับ
ก็คิดว่าสามโลกว่าแล้วก็ เอ บี เยอะ
โอ้โห
<laughs> เอ บีเยอะ
สามโลกว่า เอ บี เยอะก็หมายความว่า เจ็ดสิบ แปดสิบ ลูกต่อต้น เอ บี สามโลขึ้นไปไม่เกินห้าโลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะลักษณะที่เราบำรุงมาดูมาดีนี่นะฮะคาดว่าถ้าดูแล้วหัวใจของเราขีดไว้ที่กี่ตันครับ
สามสิบตันนะคะแต่ว่าน้องที่เขาทำอยู่นะคะคิดว่านะคะสี่สิบเขาคาดหวังถึงสี่สิบแต่ถ้ามองนะคะถ้าเกิดว่ามันมันผ่านการหลุดร่วงไปได้นะสี่สิบตันมีมีโอกาส
นี่ก็ถือว่าสวนของครูแอ๋วนะครับท่านเป็นคนที่มีบุญมากนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่เลยที่มีลูกน้องนะครับผู้จัดการสวนผู้ดูแลสวนได้มาชี้ช่องทางของความสุขทางการเกษตรให้ท่านได้รับรู้นะครับโดยเฉพาะผู้ดูแลสวนบอกว่ามันมากกว่านั้นครูแอ๋ว <laughs> ที่ครูแอ๋วคาดไว้แค่สามสิบตันน่ะถึงสี่สิบตันเลยนะครูเผลอๆเลยกว่านั้นอีกนี่ก็คือการที่มีร่วมบุญกุศลกันมามาดูแลสวนไม่พอยังหาสิ่งดีๆมาบำรุงสวนด้วยที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับในฐานะที่ได้เข้ามาดูแล เข้ามาดูถึงความเจริญเติบโตความรุดหน้าทั้งสูตรเก่ามายังสูตรใหม่แล้วก็พัฒนาต่อไปในวันข้างหน้าเนี่ยครับ
ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับ
นะคะวันนี้ก็ตั้งแต่สองปีที่แล้วที่เข้ามาครั้งแรกนะคะเทียบกับวันนี้ที่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งแตกต่างเยอะมากนะคะ
อืม
แตกกิ่งก้านสาขาเยอะมากๆเลยค่ะดังนั้นก็คือให้ทุกท่านที่ยังไม่เคยได้ใช้นะคะให้ตัดสินใจใช้แบบมั่นใจนะคะมั่นใจไม่ต้องเปลี่ยนใจเลยเพราะว่าทุกอย่างคำตอบคือต้นไม้ค่ะนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้โหในฐานะของครูแอลเองนะครับมองเรื่องนี้ในการลดต้นทุนโดยชาวสวนทั่วไปเพราะครูแอลก็ทำมาก่อนล่วงหน้าถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำมาถึงห้าปีกว่าๆถูกไหมครับแล้วก็มาเจอคู่หูมหัศจรรย์พร้อมทั้งสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินครูแอลคิดว่าการลดต้นทุนของเรากับในอดีตที่ทำการเกษตรมาเนี่ยมันมากน้อยกว่ากันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างไรครับ
ก็คิดว่าลดนะคะเพราะว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ยาราหรือยาแมลงพวกเนี้ยใช้หลายตัว
ครับ
นะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ใช้เหลือแค่ตัวเดียวแล้วก็เราก็จะไปเลือกใช้ไอ้ตัวยาที่ราคาไม่สูงจนเกินไปนะคะอ่าแล้วก็อ่าหลักๆเราก็ใช้คู่หูตัวเนี้ยในการดูแลในการบำรุงรักษามันทำให้ลดต้นทุนได้เยอะเลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เราคิดว่าถ้าสวนเราใช้ทุกครั้งเราใช้ร้อยบาท พอมาใช้สามเกลอนวัตกรรมสูตรใหม่เนี่ยเราลดไปสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคิดว่า
นะครับก็เท่ากับใช้ไป
ใช่ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เองถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
จากการใช้ร้อยลงไปเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
จากเมื่อก่อนเนี่ยฉีดอรอบหนึ่งต่อครั้งอ่ะเจ็ดแปดพันนะคะค่ายา
ครับ
ต่อรอบเลยปัจจุบันเหลืออยู่ประมาณสักสองพันค่าค่าค่ายาอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ฮะ อ๋อ
ลดลงเยอะเลย
ก็ลดค่ายาไป
ใช่ค่ะ
แล้วเราใช้ตั้งเยอะนะครับในสวนเกือบสองร้อยสี่สิบกว่าต้นเนี่ยถูกไหมครับจำนวนมหาศาลอย่างนี้ก็ถือว่าลดลงไปมากมายนะครับสำหรับเกษตรกรท่านที่กำลังมองหาสิ่งที่เป็นการลดต้นทุนก็ไม่ธรรมดาครับสำหรับครูแอลนะครับครูแอลครับอยากจะฝากสิ่งที่ให้พี่น้องเกษตรกรท่านที่กำลังมีทุเรียนแบบเราแล้วก็ขาดการดูแลนะครับไม่มีใครมาแนะนำตั้งแต่ผู้ดูแลสวนจนถึงที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ไม่มีใครแนะนำเราเลย
ใช่ค่ะ
อยากให้ความมั่นใจเหล่านั้นไปสู่เกษตรกรท่านอื่นครับ
ก็ให้ลองเปิดใจใช้ดูนะคะแล้วก็จะรู้เลยว่าผลลัพธ์ของคู่หูเนี่ยมันดีอย่างไรนะคะ
โดยเฉพาะสูตรใหม่
ใช่โดยเฉพาะสูตรใหม่
ครับ ครับผมก็ถือว่าพลังใจของพี่น้องการเกษตรครับครูแอลนั้นคือหนึ่งในตัวอย่างที่เชื่อในผู้ปฏิบัติโดยเฉพาะผู้ดูแลสวนแล้วเขาก็มีความเชื่อต่อเนื่องมาว่าผู้ดูแลสวนนั้นเป็นคนที่รู้นะครับแล้วก็บอกเขามาเขารีบเชื่อทันทีเพื่อต้องการให้ผลผลิตของเขาเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่สำคัญครับมีผู้ที่เข้ามาบอกมาบอกนะครับนักการเกษตรทั้งหลายว่ามีผลิตภัณฑ์ที่คล้ายคลึงกัน เลียนแบบกันลอกแบบกันก็อันตรายสำหรับเกษตรกรนะครับดีว่าครูแอ๋วนั้นมีความเชื่อใจในสิ่งที่เรียกกันว่าของแท้ดังนั้นของแท้ครับฆ่าไม่ตายยังไงก็ทำให้ผลผลิตของท่านเพิ่มเติมขึ้นไปวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ต้องขอขอบคุณครูแอ๋วและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เป็นอย่างสูงและขอบคุณหัวใจการเกษตรทุกดวงครับที่เป็นนักการเกษตรที่ต้องการความยั่งยืนเราจะสร้างความยั่งยืนให้กับการเกษตรไทยทั่วประเทศวันนี้เราขอขอบคุณทุกหัวใจที่เต้นไปพร้อมๆกับความยั่งยืนครับวันนี้เราทั้งสามลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปพบกับความยั่งยืนของทุกสวนต่อไปครับวันนี้สวัสดีลาครับ
สวัสดีค่ะ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืนเย้